สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกทุกท่าน
Remix by ดีเจเปา รีมิกซ์
กินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวก็บ่มีหมู่ คนมีผู้สาวบ่ฮู้บ่โสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนก็ใส่บอกฮักผู้ใดบ่ได้ ราคาบ่แม่นขี้ไล่เว้ามาแล้วนายจะแม่นมันเหงา นับมือใดบูเฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่ แห่งเล่นแห่งพ่อรูปคู่ แห่งพ่อแห่งเหงากว่าเก่า สร้างบ่รู้ตนอคนบนฟ้าเห็นว่าบ่เว้าไผนอสิคิดคือเฮาจมแรงจมเศร้ายังมิดสิลี สุกหลังใส่จักบาทแน่นะละแม่นว่า คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไสกามเทพบอกพี่ สุขใส่กันคือจังใจตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่
สวัสดีครับแฟนๆ Star PES Club ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับการถ่ายทอดสดการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลในลีก Star PES Club ของเรานะครับ วันนี้ก็จะนำการแข่งขันนะครับ เป็นเกม Star FA Cup นะครับ รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับ เป็นการพบกันระหว่างนะครับศึก แห่งหมู่บ้าน เค เค ครับ เค เค บอมช้าครับ ของโค้ชบอมนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เค เค Golden Boy นะครับ ของโค้ชโจนะฮะ เช่นเคยครับ ก่อนที่จะไปดูเกมการแข่งขันนะครับ ก็มาดูว่าบรรดาโค้ชในลีกนะครับ ทายผลคู่นี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ เอาละครับ มาแล้วครับ โอ้โหนะครับ การทายผลของบรรดาโค้ชในลีกเพื่อชิงจอย PlayStation ไฟว์ นะครับ มี เจ้าบ้านครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน จี พี ครับที่เชียร์เจ้าบ้านนะครับ ยี่สิบสาม โค้ชที่เชื่อว่าเจ้าบ้านจะเอาชนะเกมนี้ไปได้นะครับ นับผลใน เก้าสิบ นาทีนะครับ ส่วนทางฝั่งของ เค เค Golden Boy ของโค้ชโจนะครับ มี สิบสี่ โค้ชที่เชื่อว่าโค้ชโจจะเอาชนะเกมนี้ไปได้นะครับ อัตราต่อรองนี่คือเสมอเสมอกันเลยนะครับ มี ยี่สิบสาม โค้ชชื่อว่าสกอร์เกมนี้นี่เกิน สี่ ลูกแน่ๆนะครับ ส่วน สิบสี่ โค้ชชื่อว่า น่าจะเอาชนะกันนะครับ น่าจะผล เก้าสิบ นาทีนี่ไม่น่าจะเกิน สาม ลูกนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะครับ ทั้งคู่ก็พร้อมที่จะทำการแข่งขันกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูสภาพความฟิตกันเลยฮะ ใครที่ยังไม่ได้ทายผลก็รีบเข้ามาทายเลยนะครับ ไม่งั้นจะเสียโอกาสนะครับ ได้เงินบำรุงทีมไป ฟรีๆเลยนะครับ รวมถึงโอกาสที่จะ เข้ามาชิงจอย PlayStation ไฟว์ นะครับ จากสปอนเซอร์ของเรานะครับ Star San Sbo Bet นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวรอสัญญาณจากทั้งคู่ก่อนนะฮะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีที่สนับสนุนการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ครับ Downtown Store ครับ Kido Baby ฮะ เอช ไอ ไอ จี Kappa People on the Move ครับ เอ็น เอ็น Style เค เค Team ครับ สาร Coffee for Everyone นะครับ Well Thai Construction นะครับ และวงแหวนกรุ๊ปนะครับ โอเคครับ สัญญาณสดๆมากันแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับ เค เค บอมช้าครับ มีลาติโลมาติเนสครับ อีกว่าอินและ อังเดมาเรียครับ สามประสานในแนวรุกครับ อังเคลดิมาเรียครับ ขออภัย ส่วนในฝั่งของ เค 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 โกลเด้นบอยครับ มีอังตวนกริสมันครับ ดาวยิงตัวเก่ง แล้วก็ตำนานของทีมครับ อังเดเชฟเชนโก้ครับ ลาสกาอิต้านะครับ เป็นตัว ทำเกมลุกอยู่หลังคู่หน้านะครับแต่เหมือนจะเปลี่ยนวิลเลียนลงแทนนะครับ อ่าใช่ครับ เป็นวิลเลียนลงมาทำเกมหลังคู่หน้าแทนนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทายผลก็รีบเลยนะครับ วันนี้เราจะมีการแข่งขันทั้งหมด สี่ คู่นะครับ คู่ที่สองนี่ก็ อย่าลืมนะครับ อย่าพลาดชมเลยทีเดียวครับ ลาโลโยลาน่านะครับของโค้ชโยเจอกับ คลองสี่และโคนซิตี้ของโค้ชธานุกิครับ ส่วนคู่สามทุ่มนะครับ ก็จะเป็นน้องยีนนะครับ เจ เอส อาร์ United นะครับ เจอกับวงแหวนไก่ไก่ของโค้ชออฟนะครับ และคู่ปิดท้ายสี่ทุ่มครับ เฟก อาร์มทอร์นาโดนะครับ ของโค้ชอาร์มเจอกับวงแหวนคิงไททันของโค้ชสมบุย
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
ครับ ยาวๆกันไปเลย ครับ วันนี้ ช่วง เคอร์ฟิวมี ฟุตบอลมันๆมาให้รับชมกันแน่นอนครับอย่าลืมเข้ามากดติดตามเพจ
There is uh, barely a cloud evident.
Star PES Club ครับ มีฟุตบอลมันๆแบบนี้ชม
The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
ทุก สัปดาห์ ครับผม เอาละครับ เกมเริ่มฮะ ขอ ปิดทายผลก่อนนะครับ
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best. The teams I know are pumped for this. They are fantastic scenes in the stands. And the referee's awarded a free kick. With a delicate ball. Oh, well defended. That had to be done.
เอาครับ เค เค บอมชาร์กชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ
Vila.
ส่วน เค เค โกลเด้นบอยของโค้ชโจนะครับ ชุดสีขาวกางเกงสีเหลืองจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ
Look at the defender bombing forward.
โอ้โหโค้ชบอมได้เปิดมาจังหวะนี้
What a corner.
โอ้ทิ้งไปได้ครับ โอ้โห เปิดลูกเต็มมุมมาแรงเหลือเกินครับ
Ball has crossed the line, and it's a throw.
เป็นเกม เอฟ เอ คัพนะครับกติกาในรอบสามสิบสอง
Milivojevic. Willian.
ทีมก็คือ
Plays it out to the wing.
นะครับแข่งขันกันแมตช์เดียวเลยนะครับถ้าหากเสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาทีก็
Willian.
จะแข่งขันกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับยังเอาชนะกันไม่ได้ก็จะดวลจุดโทษตัดสินนะครับหาผู้ชนะเข้ารอบสิบหก
And here's Griezmann. Some brilliant interception. Turns and goes back.
ทีมสุดท้ายต่อเลยครับเอ้ากริสมันได้ปั่นลูกนี้โอ้โหเอา
And the shot!
แล้วครับ
They've done it!
โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โห
Oh, flags up, so that won't count.
อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับ เกือบเซอร์ไพรส์ครับทีมเยือน
His delight very short-lived. The referee's assistant did have his flag up. It might have been close, but it was correct. A moment's uncertainty there, but it is the right call.
ดิมาเรีย
This could spell danger.
มาติเนสครับโอ้โดนฟานไดครับ
Tufan.
ฟานตัดได้ จ่ายมาตรงนี้แม่
He's left his man.
เชฟเชนโกยังกระชากไปได้ครับ แล้วจะเปิดตรงนี้
It into the middle.
ลอยๆไปยังหม่งทิ้งออกมาได้ฮะ
Marcos Alonso knocks it away. Milivojevic.
ยัง เป็นทีมเยือนทำเกมบุกอยู่หูยิงจังหวะนี้ยังติดเซฟครับโอ้โห
He could be... It's Griezmann!
นี่ครับแถวสองยังเก็บไว้ได้จ่ายขึ้นหน้า
Ball's come loose and the chase is on.
มาก็ยังติดอยู่ครับ ทีมเยือนนี้ทำเกมบุกใส่ เจ้าบ้านเลยนะครับ
Yeah, throw in.
ตรงนี้เตะอัดไปได้เป็นลูกทุ่มครับ กองเชียร์ของทั้งสองทีมก็เข้ามากันเรื่อยๆนะครับกด แชร์กันกดไลค์กดแชร์นะครับพิมพ์คอมเมนต์เชียร์ ทีมที่ท่านชื่นชอบได้เลยนะครับ คุณประพันธ์บอกโค้ชบอมชนะ สองศูนย์ นะครับ โค้ชออฟบอกสมบุยสู้ๆมันคนละมันคนละ คนละคู่ โค้ชออฟกับโค้ชยินก็มีนัดกันในเวลาสามทุ่มนะครับอ่าแล้วพอสโคครับตำนานของทีมอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้จะเปิดตรง
Loose ball, who's going to get there?
นี้ยังโดนปั๊มอยู่ครับยังได้อยู่ครับ เมียนโยวิด
Now it's Willian.
ให้มาที่วิลเลียนครับพยายามพลิกมาเล่นกับทูฟานและยกมาหน้าประตูลูกนี้แม่ยังห
Tufan
ม่งคืนครับเข้ามือดาวิดเดเคอา
goes up and over.
ยี่สิบเอ็ดนาทีผ่านไปยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเล่นกันแบบค่อนข้างรัดกุมฮะ
Martinez.
พลาดนี่โดนได้เลยเอา แล้วครับดิมาเรียหลุดไปแล้วดิมาเรียโอ้โหโดนปั๊ม
He picks it out. Great challenge, timed to perfection.
เสียจังหวะยิงไปนิดหนึ่งครับแม่เกือบแทงทะลุช่องได้ครับ
Otamendi gets good distance on it.
โค้ชบอ ม เอาแล้วมาร์กอสลอนโซให้มาที่โอ้โหโดนปั๊มเสียบอลไปแล้วครับวิลเลียนให้มาที่กริสมันจ่ายไปติดเอาแล้วครับอลอนโซตัดได้แล้วให้ขึ้นหน้ามา
Canales. Griezmann. I think that's offside.
มาจากตำแหน่งล้ำ หน้าครับ
Yes, it is.
โอ้โห ยาวๆกันไปเลยนะครับวันนี้ สี่คู่รวดนะครับ
It's wrestled off the ball.
อุ้ยมงคืนลูกนี้โอ้โห
Yeah, that's top defending in preventing him turning, which can open up many possibilities.
เกือบไปครับ โอ้โห ลิสมันเกือบที่จะขโมยได้นะครับโอ้โหคืนลูกนี้หวัดเสียวไป อาร์เอเซนซี่ครับให้มาที่อีกวาอิน มาดิเนสครับกลับมาที่ดิมาเรียจะกลับไปที่มาดิเนสโดนดักไว้ได้ครับ
Martinez, Di Maria, Milivojevic.
เดี๋ยวมาที่พอสโค โดนสไลด์คืนหลังนี้ออกข้างไหม ครับเป็นลูกทุ่มของทางฝั่งโค้ชโจครับ
What a throw in.
ทุ่มเร็วให้กับวิลเลียนแล้วจะจ่ายทุกช่องมาโอ้โหดี
Ruben Dias
อาร์ตยังดักไว้ได้ครับ
is well to read it and intercepts.
ให้ขึ้นหน้ามาที่เดส
And Vila.
ยานวิลล่ามาที่
Canales
อีกวา อินครับย้อน
tries to get it forward quickly.
หลังไปนิดนึง เอนซอนซี่ครับมาที่อลอนโซแล้วจ่ายขึ้นหน้ามาให้อีกวาอินครับ
Marcos Alonso.
อีกวาอินถึงก่อนครับแล้วกระชากไปถึงเส้นหลังโอ้โหโดนโอตามิดี้ ครับ
Chance to play it in.
ยังเปิดมาได้ดิมาเรียได้มงแถวสอง ยังมีและยิงยัดลูกนี้ยังติดตัวบล็อกครับ
He's had a go!
เดสจะให้มาที่คานาเลสจะยกมาให้ดิมา
And it's Canales. Tries to dink it in.
เรีย มงกลับมาที่เดสจะยกไปหน้าประตูได้โขกลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟครับ
In comes It's gone a long way up and away.
โอ้โหยัง ไม่ได้ครับ ทำกันมาสวยแล้วแต่ยังไม่มีประตูครับทั้งคู่เลย
Willian.
เดนยวินมาที่วิลเลียนครับ
Willian.
เชสโกคริสมันจะจ่ายต่อทุฟานโอ้โหติดนิดเดียวครับแม่ เดเคอาร์ครับให้มาที่เอนซุนซี่ ลอนโซ่ครับมาที่เอนซุนซี่กานาเลส
Nzonzi.
เอวิล่า
Towards half-time, and it is still scoreless.
เดส มาที่เอวิล่าอีกครั้งหนึ่งครับ ค่อยๆทำเกมมากานาเลสให้เร็วมาที่
Martinez.
มาร์ติเนสอิกวา อิน
It's in the post for goal!
ได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เสียบเสาเข้าไป เลยครับกอนซาโลอิกวาอินครับแม่คมเหลือ
Always such a great time to score. A brilliant boost before you head in for
เกินครับ โอกาสยิง ครั้งแรกครับ
half-time, and you can guarantee that dressing room will be buzzing now.
เปรี้ยงเดียว หายครับเสียบเสาสองครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Perugia are so well practiced in the art of keeping the ball through wonderful passing and movement, and a real appetite to ensure it's reflected in their goal count.
เค เคบ อมชาร์ก เอาละครับคริสมันของโค้ชโจให้มา อื มลึกเข้ามือ ดี เค อาร์ ครับแล้วคว้างเร็วให้กับเดส
Perugia break the deadlock.
ดีอาร์ส
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
ออกย้าย ออกซ้ายยาวๆครับอลอนโซเอนซอนซี่เล่น หนึ่ง สองกันอยู่ครับแล้วให้ขึ้นหน้ามาที่กวายินตบมาที่กานาเลส กานาเลส เอาโดนตัดบอลแล้วครับ
Was on the back foot
เชฟเชนโก้จะให้วิลเลียน แม่
and back to base.
ยังเข้ามือเดยังไปถึง เด เค อาร์ ครับ เอาละครับ จบ สี่สิบห้านาทีแรกครับ
Whistle goes for half-time. Here we are, off they go for half-time.
เป็นกอนซาโลอิกวาอินครับ
It's the giving big the first half.
ยิงประตู ขึ้นนำให้กับ เค เค บอมช้าครับใน นาทีที่สี่สิบเอ็ดครับหนึ่งประตู
Only been that one goal.
ต่อศูนย์
Very, very tight.
ต้องมาดูว่าครึ่งหลังนะครับทางฝั่ง
Well, it showcases some wonderful football to go into the
ของ เคโกลเด้น บอยจะแก้ เกมอย่างไร
half-time, and that's definitely pleased the fans.
นะครับ มีโอกาสพอๆกันนะ
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
ครับเพียงว่ายัง ไม่ผ่านมือ เด เค อาร์
Perugia, the happier of the teams, heading in for half-time, one nil.
ห้าสิบแปด เปอร์เซ็นต์ ครับทางเจ้าบ้านนี่ครองบอลเหนือกว่าครับทางฝั่งทีมเยือน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงนะครับเจ้าบ้าน ยิงสามเข้ากรอบสองได้มาหนึ่งประตูส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับ ยิงสองเข้ากรอบสองแต่ว่ายังไม่ได้ประตูนะครับ กองเชียร์ของโค้ชบอมนี่ก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ พานุวัฒน์ก็บอมสู้ๆฮะ อย่าลืมครับใครที่เข้ามาแล้วก็ พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจครับทั้งโค้ชโจและโค้ชบอมนะครับในการแข่งขัน เอฟ เอ Cup นะครับ รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายครับแชมป์ถ้วยนี้ต้องไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้นะครับ แข่งขันกันแมตช์เดียวรู้เรื่องเลยนะครับ วันนี้สี่คู่ชมกันไปยาวๆนะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับก็เป็นคู่แรกที่กำลังได้รับชมอยู่นี้ครับคู่ต่อไปก็จะแข่งขันกันในเวลาสองทุ่มนะฮะ ลาโลโยน่าของโค้ชโยนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโค้ชทานุกิฮะของศรีและคุณสตี้ครับก็รับชมกันได้ในเวลาสองทุ่มตรงฮะ
Perugia going well here, and they're in a good position to kick on and add to their lead.
อ้าววิล เลียนวิลเลียนโอ้โห
They don't have to overcommit,
คืนให้กับ เด เค อาร์ครับจังหวะจะยิงครับ
but they can place more emphasis on stretching their advantage without necessarily neglecting things defensively.
ดีอาร์ยังปั๊มบอลไว้ได้ครับกานาเลส ของโค้ชบอมให้มาที่เอนซอนซี่ อีกว่าอินครับจ่ายเข้ากลางไปลูกนี้โดนปั๊มเสียบอลไหมครับ แล้วมาให้มาที่วิลเลียนครับวิลเลียนกระชากขึ้นมาแล้วแล้วจ่ายต่อมา ที่กริสมันกริสมันยกมา
Oh, what a ball!
ที่เชฟเชนโก้โอ้โห
He sets his teammates.
จับบอลยาวไป
De Gea
ครับ
simply had to make that count, and he did it with some authority too.
เดโค อา คว้า ไว้
Wonderful.
คาเท้าเลยครับโอ้โหกำลังจะง้างยิงอยู่แล้วครับ เอาครับโค้ชบอมมาอีก
And here's Higuain.
แล้วดิมาเรียมาที่อีกวา
And it's Di Maria.
อิน
How about a shot
อีกวาอินได้ยิงลูกนี้ฮูบอลพุ่งว่าผ่าน
for goal?
เสาไปเลยครับ
Well, he should have done better, and he knows it.
โอ้โหเกือบไปอีกแล้วครับ
Higuain clearly became one-eyed then.
ปล่อย ว่างไม่ได้
He just decided to force it.
ครับอีกวาอิน หน่อยเออครับเปิดยาวๆมาลูกนี้ เป็นบอลของโค้ชโจครับบาริ ล่า วางยาวให้วิลเลียนโอ้โหลึกไปหน่อย
Chance of lifting it over. Little chip.
ครับ
No, not quite.
ออกหลังไปเลย เดสมาที่ดิมา เรียครับกลับไปที่เดส
Di Maria.
วางคืนมาที่ เด เค อาร์ ครับแล้วออกซ้ายมาที่อลอนโซ
Marcos Alonso.
ค่อยทำเกมขึ้นมาครับ เน้นรัดกุมเหลือเกิน
Well, there's no sign here of forwards working back.
กานาเล สเบิร์เร็วมาที่อีกวาอินครับ
They are staying upfield.
เล่นหนึ่งสองกับกา
They are, Peter, and it gives them a chance to, to break.
นาเลสบอลอยู่ที่มาร์ติ เนสโอ้มาร์ติเนสพลิกแล้วยิงลูกนี้
Martinez!
แม่แต่ไกลไปหน่อยครับนอยเออร์
Same again,
ทุบทิ้งหนึ่งแล้วยังรับไว้ได้
same outcome. Perugia really putting a few chances together here.
บาริล่ามา ที่แว่น
Taking one can only add to such good momentum now.
อลอนโซครับเอาครับบาริล่าตัดได้แล้วให้มาที่เชฟเชนโกบาริล่าครับจ่ายทะลุช่องมาให้วิลเลียนวิลเลียนหลุดไปทางด้านขวาข้างหน้ายังไม่มีใครครับ
Well weighted. Willian.
วิลเลียนยังครองบอลอยู่แล้วยกเข้ากลางมา
Williams cross. Canales
เคลียร์ทิ้งออกไปเลยครับกานาเลสเป็นลูกทุ่มของ
clear.
โค้ชโจครับวิลเลียนเปิดไปหน้าประตูเจฟเจนโก้ได้มงโอ้โหยังติดตัว
Williams cross.
เด เค อาร์ ครับเอาจะเตะทิ้งไปติด เด เค อาร์ อีกโอ้โหเกือบเข้าประตูตัวเองครับ
Well, he couldn't get the direction he needed. Now that was a slick move, and there were several options in the box to uh, to pick out.
โอ้ โหตอนนี้ นี่เปิดตำราเกม รับกันแบบวุ่นวายเลย ครับสำหรับเจ้าบ้าน โดนกดดันหนักเหลือเกินครับอ่าแล้วเปิดลูกเต็มมุมมายังโดนมงทิ้งไม่ได้แถวสองยังเป็นของ เค เค โกลเด้นบอยครับยกมาให้ฟันได้ลูกนี้
Cleared without complication.
แล้วหัวทิ้งไปก่อน <laughs>
Oh, that looks a Yeah, referee's given it.
เอาครับได้เป็นลูกฟาวครับจังหวะหัวทิ้งไป ได้พักหายใจหายคอกันบ้างครับ เค อาร์ ครับเปิดยาวๆให้อีกัวอินครับมงมาที่เอนซอนซี่กลับมาที่อลอนโซครับแล้วจะจ่าย
Deftly done.
มาลึกเข้าเท้าตามินดี้ครับให้มาที่ฟานได้
Marcos Alonso needed to come up with a better ball.
เรือมา
Uh, was too timid to make it through the defence.
มาที่พอสโคครับตำนานของทีม
It'll be noted and, and improved upon, I'm sure.
เชฟเชน โก เล่นกับวิลเลียนสั้นๆครับ ริสมันขอบอลโอ้โหจ่ายรู้ช่องนี้สวยเหลือเกินแล้วยิงง่ายๆเข้าไปครับโอ้โห
And here's Willian. Sticks it away!
ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหลูก นี้นี่ร้ายกาจเหลือ
Finishing doesn't come simpler than that.
เกินครับ
Bang in front of goal.
วิ่ง เลี้ยงลายครับ
Well, it's pretty damning on the part of that defence, Peter, that he was allowed
พอได้ช่อง แล้วแทง หรือแม่รู้มอง ตารู้ใจจริงครับลูกนี้
so much time and space. But I think
ตีเสมอเป็น หนึ่งประตูต่อ
you have to give credit where it's due.
หนึ่งครับเค เคโกลเด้น บอยโอ้โหสวยจริงๆครับลูก
And it was a brilliant setup and finish.
นี้ เอาละครับสกอร์กลับมาเสมอกันแล้ว ครับหลังจากที่
Livorno grab the equaliser and we're all square.
ครึ่ง หลังนี่กดอยู่นานเลยนะครับเอาครับ
Yeah, for me, both sides are strong and well matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
โค้ชบ อมแม่โดนบาริยาตัดไว้ได้มา แล้วครับเรมา จ่ายมาที่พอสโคครับพอสโคโอ้โหมาแล้วครับเป็นแผงขึ้นมาแล้วให้มาที่เชฟเชนโกวิลเลียนยิงลูกนี้ตีเซฟอยู่โอ้โห
William.
เคลียร์ทิ้งขึ้นมาครับเอนซี่ยังถึงบอลก่อนโอ้โหครึ่งหลังมาดีเหลือเกินครับ เคเคโกลเด้นบอยครับ
Martinez is being kicked on here.
โอ้โหเกือบ ได้ประตู
Yeah, and if they're going to try and stop him in this fashion, Peter, um, they're going to really test the referee's patience from here.
ขึ้นนำครับเอาแล้ว ครับจะสวนกลับเร็วบ้างมาดิ เนสเอ้ามาดิเนส หลุดไปแล้วแล้วให้มา อีกัวอินแม่โดนดักไว้ได้ครับ ทางเลสตัดได้ครั้งหนึ่งแล้วให้มาที่อีกัวอินอีกัวอินมาทางด้านซ้ายยกแล้วชิปลูกนี้โอ้โห
Higuain gets the Higuain shoots! Oh, take that with style!
เหลือเกินจริงๆครับลูกนี้กอนสโลอีกัว
Into the lead once more!
อินครับ ชิปย้อยๆข้าม
Well, that was such a smart exchange of passes, and it took so many defenders out of play in one quick movement.
หัวของนอยเออร์ ครับหมดสิทธิ์เซฟ จริงๆครับ โอ้โห
Wonderful goal.
เหลือรับประทานครับ ลูกนี้
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
เอาแล้วครับ เจ้าบ้านเคเคบอมช้างครับได้กอนซาโลอีกวาอินครับยิงสองประตูให้กับเจ้าบ้านขึ้นนำอีกครั้งครับสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหลูกนี้นี่ลูกซ้อมเลยนะฮะ บริเวณกรอบหกหลาทางด้านซ้ายครับ ดึงจังหวะแล้วชิปนะครับหมดสิทธิ์เซฟจริงครับตรงนี้ถ้า on goal ถอยไปปัดไม่ทันก็เรียบร้อยแบบนี้ฮะ นึกว่าจะปั่นแถวสองก็ได้
Livorno
ครับนี่ชิป
can make their change now with uh, a break in play.
เลยฮะ ชิป หายไปเลยนะครับโอ้โห เอาละครับอินกัว
Perugia get themselves into the lead.
อิน ให้มาที่ดิเมเลีย ครับมาร์ติเนส
It was a long time coming, but I think it's fully merited.
มาที่ อิกัวอินครั้งหนึ่งครับโอ้ โหลุ้นแฮตทริกเลยนะครับ
They've applied themselves extremely well.
ตอนนี้ใครที่เชียร์สกอร์สูงก็ลุ้นขออีกหนึ่งลูกครับ จะให้เจ้าบ้านยิงนำให้ห่างหรือว่าจะ ตามตีเสมอ
Perugia are looking to make this one safe.
ก็ได้ครับใครที่ เชียร์สกอร์ต่ำก็บอกว่าขอ
They want to reduce the risk.
หยุดแค่นี้ได้ไหมนะครับเอาละครับทั้งฝั่งทีมเยือนต้องบุกเอาประตูตีเสมอให้ได้ครับเพื่อไปลุ้นกันต่อในช่วงต่อเวลาเชฟเช นโก้โอ้โห
Oh, it's a fine challenge and it goes his way.
อีแวนครับ ยังมาสกัดไว้ได้ครับโอ้โห
Livorno are definitely not going Down without a scrap.
เอาละครับ เปิดออกซ้าย มา
Their attitude just can't be faulted.
อลอนโซ่ครับ ดึงจังหวะอยู่มาช้าไปแล้วครับโดนตัดครับอารัตไกต้าครับแล้วจะจ่ายขึ้นหน้ามาลูก นี้แม่ยัง
Cut out in the nick of time.
ติดอีแวนครับ โอ้โหเสียบอลนี่มี โอกาสเลยนะครับต้องระวังนะครับอ่าเป็นบอล
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
ของเจ้า อ่าทีมเยือนครับ เลือมา ให้มาที่สโคครับจ่ายต่อมาที่เชฟเชนโกจะไหลให้กิสมันกิสมันได้ยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟ เดวิดเดเคอาร์ครับยังไม่ได้ประตูตีเสมอโอ้โห
Should have been the equaliser. Griezmann nearly produced the perfect retort. That can only be a means to have another go.
เอาแล้วยังมีลูกเตะมุม อยู่ครับ กริสมันปั่นไปลูกอีแวนยังมง ทิ้งออกมาได้
That's been leave it clear.
อีกวาอินครับโอ้โหลงมาช่วยเกมรับ แล้วให้ขึ้นหน้ามาให้กับมาร์ติเนส
Calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
โดนอีตาเมดี้ครับแย่งบอลไปดึงจังหวะนี้โอ้โหเสียลูกฟาวครับ
Whistle's gone, that's uh, foul.
โดนใบเหลืองแน่ๆครับต้องตัดเกมไว้ก่อน รับใบเหลืองไปตามระเบียบครับเอาลงมาครับของโค้ชโจให้มาที่สโคบาเลล่า
Lerma.
ครับมาดู
Perugia just have to run down the clock.
play นี้ กัน บาเลล่ายังได้บอลอยู่บาเลล่าเจอกับเอซอนซี่ให้มาที่เลอมาครับอารัตไกต้าจ่ายต่อมาที่ เชฟเชนโก้เชฟเชนโก้จะ
He's had a look.
fake shot เข้าขวามายังโดนตัดเอ้ายังแม่เคลียร์ทิ้งขึ้นมาบอลที่ดิมาเรียครับ
Oh, that's a fine challenge. Look, with time running out, they have to get the ball in the penalty box, and if it means a long punt, then so be it.
ให้เร็วมาที่มาร์ติเนสกลับไปที่ดิมาเรียครั้งหนึ่ง โอ้โหโดนสโคครับ สโค
They've got to give themselves a chance.
เอาบอลมาไว้ได้แล้วให้ขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ไกต้าเจอลุมสองปั๊มมันอย่างนี้ไม่ฟาวครับ บอลกรรมการ
More than happy to take the muscular approach.
เล่นต่อครับดิมาเรียดิมาเรียให้มาที่มาร์ติเนส ทดเจ็บสามนาทีจะทันไหมฟานได้โอ้เอวิล่าตัดบอลกลับมา
Get the pass he's looking for.
ได้ครับกานาเลสให้มาที่
Board shows there will be three extra minutes.
เอนซอนซี่ เอนซอนซี่ให้ขึ้นหน้ามาที่ อีกวาอินคืนหลังมาที่เอนซอนซี่ครั้งหนึ่งครับออกมาที่เอวิล่า
And here's Higuain.
เอาครับไม่ได้แล้วไกต้าตัดบอลได้ไกต้าให้ขึ้นหน้ามาที่สโคสโคทำง่ายสโคสโคต้องรีบเล่นนะครับสไลด์ต่อมาให้กับเชฟเชนโก้เลอมาเลอมาให้มาที่เชฟเชนโก้กลับมาที่เลอมาอีกครั้งหนึ่งทดเจ็บหมดเรียบร้อยแล้วจะทันไหมจ่ายมาลูกนี้
Lerma.
ไม่ได้แล้วหัวทิ้งไปจบเกมครับโอ้โห
Marcos Alonso. Referee looks at his watch and blows his whistle.
เป็นไงเคบ อมช้าครับ ได้กอนซาโลอี กวาอินครับ
Whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch, just one between them.
ยิงสองประตูนะครับเอาชนะเคเคโกลเด้นบอยไปได้ สองประตู ต่อหนึ่งโอ้
So what do you take away from it all, Jim?
โห
Well, they approached this with a very definite game plan, and I think to a large extent they remain true to that, and
มันจริงครับ พยายาม เต็มที่แล้ว สำหรับ เคเค โกลเด้นบอยครับแม่
you can give the manager a,
แต่ว่าได้ super save ของ
a big pat on the back.
ดาวิดเดเคอาร์ครับโอ้โห ต้องชมเลยครับ
That's where we have to end it. From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin,
ไม่รู้ว่า ใครจะได้ Man of the Match ระหว่าง เดเค อาร์ กับ อีกวาอินเลย
a very good evening to you all.
นะครับ โอ้โหคู่ต่อไปครับลาโลโจโลนาของโค้ชโจครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลองซีและคูนสตี้ของโค้ชทานุกิครับจะแข่งขันกันในเวลาสองทุ่มตรงนะครับ ใครที่พลาดหวังจากคู่นี้ไปนะครับ <laughs> ก็ ไปลุ้นกันต่อในคู่ที่สองโอ้โหเนี่ยอีแวนเตะอัดดาวิดเทเคอาร์เกือบเข้าประตูตัวเองครับแหม นี่ครับตุ้มไปโอ้โหโดนเข่าแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับโอ้โห มันจริงๆฮะ โอ้โห ขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดของเราด้วยนะครับ ดาวเท้าดอสโตคีโดเบบี้นะครับ เอช ไอ ไอ จี ครับ Kappa People on the Move นะครับ เอ็น เอ็น Style ครับ เค เค Team สาร Coffee for Everyone นะครับ Well Thai Construction และวงแหวนกรุ๊ปนะครับ โอ้โหขอบคุณทั้งโค้ชบอมและโค้ชโจที่มาสร้างความมันในศึกครั้งนี้นะครับก็แสดงความยินดีกับโค้ชบอมนะครับ พาทีมเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวคู่ที่สองแข่งขันกันต่อในเวลา สองทุ่มตรงเดี๋ยวกลับมาพบกันที่เพจเดิมครับ Star PES Club นะครับในช่วงล็อกดาวน์แบบนี้นะฮะมีฟุตบอลมันๆมาให้รับชมกันถึงมือถือของท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจของเราได้เลยนะครับการแข่งขันนะครับ ฟุตบอล เปส สองพันยี่สิบเอ็ด Season Update นะครับในลีก Star PES Club มีฟุตบอลมันๆแบบนี้มารับชมกันทุกสัปดาห์แน่นอนครับ เดี๋ยวสองทุ่มตรงกลับมาเจอกันนะครับ
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกทุกท่าน
ฉันกระวนกระวาย เธอทำ